จี๊ยบน้อยไปส่งคืนแม่ได้อย่างปลอดภัย คชินยิ้ม ใช่เลย พลังที่แท้จริงคือการช่วยเหลือคนอื่นต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นใคร เล็กหรือใหญ่ เราทุกคนช่วยกันได้ จำไว้เลยนะ หัวใจที่เมตตา คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ว่าจะเจอใครที่กำลังลำบาก ยื่นมือเข้าไปช่วยเลย คุณอาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลก็ได้ เมตตาธรรม ค้ำจุนโลก วลีนี้ยังใช้ได้เสมอ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้เห็นพลังของความเมตตากันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย